กล้วย วิธีเก็บรักษาให้อยู่ได้นานไม่สุกเร็ว กล้วยเป็นผลไม้ยอดนิยมทานง่าย อร่อย และมีประโยชน์ แต่ปัญหาที่หลายคนพบเจอคือกล้วยสุกเร็วเก็บไว้นานไม่ได้บทความนี้ ขอแนะนำวิธีเก็บรักษากล้วยให้อยู่ได้นาน ไม่สุกเร็ว 1. อุณหภูมิ อุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการเก็บกล้วยคือ 13-18 องศาเซลเซียส ซึ่งอุณหภูมิที่เย็นจะชะลอการสุก ตัวอย่างสถานที่เก็บรักษาที่เหมาะสม เช่น ใต้โต๊ะ อุณหภูมิใต้โต๊ะมักเย็นกว่าอุณหภูมิห้อง ห้องเก็บของ ห้องเก็บของที่อากาศถ่ายเทสะดวก ชั้นวางของในครัว เลือกชั้นวางของที่อยู่ห่างจากเตาอบ เตาแก๊ส หรือแหล่งความร้อน 2. แสงแดด แสงแดดเป็นตัวเร่งการสุกของกล้วย ดังนั้นควรเก็บกล้วยไว้ในที่มืด ปราศจากแสงแดดส่องถึงตัวอย่างสถานที่เก็บรักษาที่ไม่เหมาะสม เช่น บนเคาน์เตอร์ครัว บริเวณเคาน์เตอร์ครัวมักโดนแสงแดดส่องถึง ริมหน้าต่าง แสงแดดจะส่องผ่านหน้าต่างโดยตรง นอกตู้เย็น บริเวณนอกตู้เย็นมักโดนแสงแดดส่องถึง 3. แยกกล้วยออกจากกัน กล้วยแต่ละลูกปล่อยก๊าซเอทิลีน ซึ่งเป็นตัวเร่งการสุกการแยกกล้วยออกจากกัน จะช่วยชะลอการสุกตัวอย่างวิธีการแยกกล้วย แยกกล้วยออกจากหวี แขวนกล้วยแต่ละลูกด้วยเชือก วางกล้วยแต่ละลูกบนถาด 4. ห่อคั่วกล้วย คั่วกล้วยเป็นจุดที่ปล่อยก๊าซเอทิลีนมากที่สุด การห่อคั่วกล้วยด้วยพลาสติกแรปหรือกระดาษ จะช่วยยืดอายุการเก็บรักษาตัวอย่างวัสดุที่ใช้ห่อคั่วกล้วย พลาสติกแรป กระดาษทิชชู่ ถุงพลาสติกแบบมีรูระบายอากาศ 5. การเก็บรักษาในตู้เย็น กล้วยดิบ ห่อกล้วยด้วยกระดาษทิชชู่ แยกกล้วยออกจากกันใส่ถุงพลาสติก แล้วแช่ในช่องเก็บผัก วิธีนี้สามารถเก็บกล้วยดิบไว้ได้นาน 1-2 อาทิตย์ กล้วยสุก หั่นกล้วยเป็นชิ้นใส่ถุงซิปล็อก แล้วแช่ในช่องฟรีซ วิธีนี้สามารถเก็บกล้วยสุกไว้ได้นาน 1-2 เดือน 6. แปรรูปกล้วย กล้วยฉาบ หั่นกล้วยเป็นแว่นบางๆตากแดดจนแห้ง กล้วยกวน นำกล้วยมาบดกับน้ำตาลเกลือนมต้มจนข้นเหนียว กล้วยปิ้ง นำกล้วยไปปิ้งบนเตาถ่าน 7. การบริโภคกล้วยดิบ กล้วยดิบมีประโยชน์มากมาย เช่น แก้ท้องเสียแก้ท้องอืด ด้วยวิธีการเหล่านี้จะช่วยยืดอายุการเก็บรักษาของกล้วยให้ยาวนานขึ้น เคล็ดลับเพิ่มเติม เลือกซื้อกล้วยที่ยังไม่สุกงอม ไม่ควรเก็บกล้วยไว้ใกล้กับผลไม้ชนิดอื่น เช่น แอปเปิล มะละกอ เพราะผลไม้เหล่านี้ปล่อยก๊าซเอทิลีน ตรวจสอบสภาพกล้วยเป็นประจำ หวังว่าบทความนี้จะช่วยให้คุณเก็บรักษากล้วยให้อยู่ได้นาน ทานได้อร่อยและมีประโยชน์